กรรมกาดำ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องิแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์
เก ดมามีกรรม
Official ค่ะ
กรรมไปไกลไงคือเก่าล่ะพี่น้อง <laughs> เป็นจังไหนเนาะนี่เนาะชาวบ้านชาวเมืองเป็นจังคือจังรังเกียจเดียดฉัน
ท่องจริงเหรอ
อันนี้ก็บ่เท่าใดที่พี่น้อง
แถม
เมนั่นดี หาตามวิธีขับไล่กาดำออกจากป่าจัง จ้าบกาดำผิดมองไหน
ตอนนี้นะคะหนูอยู่ที่
ดำกาดำผู้ให้กับผู้ให้พะนะผิดให้ผิดเมียมันติ
ห้องประชุมเพราะว่ามื้อนี้เราได้ทำการ
โอ้ บอกว่าเราไม่ติสูนเหรอ
ซ้อมก่อนลำนะคะพ่อแม่
ว้าย ว่าอยู่เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยใครอยู่แต่ซุ่มเด็กวัดนี่ละพ่อเดี๋ยวไปดีไปร่ำนี่ละย่ามนี้แม่ไรหนีออกย่ามไหนกันได้น้ำลูกมาดีนะไปซุ่มดีนะ
อันนี้คืออะไร
มาที่มาพอดีมาดีละก่อนยัง
น้องชื่ออะไรนะคะ
น้องชื่อคำแพงค่ะลูกสาวแม่
มาท่านมาอยู่ มาแล้วมา
คำแพงมีทองด้วยคำแพงใส่ทองนี่
หมิว
ใส่ทองพร้อม
โอ้ นี่
ลูกพี่หมิวค่ะ
นี่
ลูกพี่หมิว
นี่ป้าโอ้
น่ารักจัง
มาไปส่งเสียงสีกูตกใจตัวผู้ว่าคนรอตกใจ
คำแพงกับ หน่อยเยี่ยม
ว่าจมยัง พ่อกับแม่ไล่ออกจากว่าอีกเดี๋ยวจะเสียจากไรสันดี
คือตอนนี้เขา
ไม่ได้มาสุภาพใส่หมด
ตื่นแน่ตื่นแน่ตื่นแน่ อันนี้คือห้องอะถ่าซ้อมทำเมื่อกี้หัวแต่
บทบาท
เมื่อกี้หัวแต่เลยฉากที่หนูเล่น
สมมติว่าเป็นสาวไง มั่งสูแต่ละคนเนี่ยจะผู้ขาวๆรอๆผู้เป็นไร
อันนี้ฉากสามนะคะ
กูระดับปีอยู่นี่มีแต่หมาหละเสียอะไรกันกูน่ะอ่ะโธ่
สวัสดีครับ
โอ้ ปากหวานนมเปรี้ยวครับว่า
อันนี้เป็นทีมพระเอก
เอาจังสันผู้สาวผู้งามอีหลีสันบอก สิบ่เสียบ่คำบานใช่ป่ะ มาคันสั่นไปกันในร่องเบิ่งเนาะ เอาปะ จะพาไปดูผู้สาววิ่งแต่ว่าผู้สาวอันนั้นงามๆเพื่อนผู้สาวบ้านเหนือเราบ้านใต้เราบ้านนั้นเราบ้านนี้เดี๋ยวป้านั่นเอง โอเค เอาเถอะไปขณะออกเดินทาง
กำแพงเสื้อผ้าเยอะมากเลย FC ซื้อมาให้
พี่น้องเอ๋ยปันนี้หันนิท่านมากกับข่าวกำกะดำกับเว้นมีสิหางหนีเมื่อบางคำทำได้หนทางชาวเมืองกะหลงเสือย้อนอุบายแม่หนาหน่อยเอาเงินจากดอกใส่ท้องผู้ฟังเอ๋ย
แอบตลกนะ แอบตลก ต่อไปเราออกฉากไหนนะฉาก8เลย
ฉากนี้นั่นพาพี่น้องมาพบปอตีเมืองเป็นจากอีกฉากหนึ่งเด้อ
ไม่รู้ ฉาก 7 8 ออกอีกเชียโคตรโดดอะ
ผู้ฟังเอ๋ย แม่หลาหน่อยเอ๋ยเรียนเชิญขึ้นนั่งพระกระตั้งเดียมๆพระเจ้าค่ะ พระกระตั้งเดียมๆ
ติกอะไร
ไม่ลูกพี่
What?
แล้วไม่เกี่ยวมา
What?
อะไรนี่เนาะ
Wow.
ยาถุงละ10 บาท
อย่าดูถูกนะเว้ย ก็จะเป็นเงินเหมือนกันนะเว้ยบางทีอะ
จับบรรยายขยายเรื่องพอคนเมืองมาเครื่องคุณ จากบรรยายขยายเรื่องพอคุณเมืองมาเครื่องคุณ ใน
เอายายผึ่งไปใส่
พระไทยคิดบุญหาทางแก่ดอกบอก
นางถ่ายคลิป ขอหา
กาดอกเมือง
เบิ่งยายผึ่งเบิ่งยายผึ่ง
ตกมาในมือนี้
โอ้ยแม่
น้อมือนี้พอเป็นที่โลกใจ
นี่พี่ผึ่ง
จากเป็นกับบันได จังสิไหลละลา บาน คำทำนายหนทางสุมเจ้าเมืองนั้น
คนขยันนะคะคนขยัน 2025 ถ่ายคลิปอยู่หัน
กะเสือพอ แอวเอืออ่องลอยแพ้ ลูกน้อยลำนี้
บ่เราไปถ่ายน้ำก่อนวะ
ให้ทางเมืองโอ้ยเด้อคำมือ
ได้คลิปก่อน
โอ้ ยละนา
เฮ้ย
พลาน้อย
เหม็น
เจ้าสักคนรู้ตน
ให้ถามแน่สิเอาเงินไปเฮ็
สวัสดีค่ะ
เจ้าเสียมันออกจากบ้านจากเมืองนี้นี่บักดำไปรู้ตนมันบ่เถา
ดหยังก่อน เอาเหี้ยเอาตังไปเฮ็ดหยัง ทำนี่มันบ่พอสบ
พ่อหยังเจ้าของได้บักหลายคนเบิ่งบักหลายเฮาลง 100 คลิป
เขาจะบอกอยู่ว่าเขายังสายอยู่ดี
ได้บ่ทันฮอดพันอยู่เจ้าของได้บ่แม่นเกือบหมื่นหรอก
ว่าไอ้มันอยู่ไป บ้านเมืองมีแต่วุ่นวาย ผู้บอกแต่ข้างเก่าเรานี่แหละไหน
มันบ่หยังตลก
เจ้าไปเสียงคำหอนมาสิเนี่ยเจ้า
พี่น้องเบิ่ง
บอกอะไรเจ้าใส่แล้ว
ยางมากกับมาคมเหงเฮา
เขาเองอ่ะเขาว่าถ่ายรูปเจ้าเพราะว่าเจ้านางถ่ายคลิปโดดแล้วสิเอาเงินไปเฮ็ดหยังใส่หัวแดงหัว16 หัวแม่
คลิปที่สอง คลิปที่สองของมือนี้
ตลก
เจ้าเป็นหยังเป็นแม่
นี่
ไม่ใส่มาจับที่เจ้า
สร้างวะ นี่กันนั่งถ่ายคลิปแล้วก่อนมันบ่ครบ8 นาที
พวกมุเจ้ามากก็ดีแล้ว ไปเอาโต๊ะ ไปเอาโต๊ะมาดำมาลงแพเอาข้าวของเอาข้าวปลาอาหารมาลงหลายๆเร็ว
และเป็นการถ่ายคลิปที่ เห็นกล้องหน้านะคะพ่อแม่ หนูให้ดูในนี่ดีกว่า ให้เบิ่ง เออ
เจ้า
มาล่ำให้มันจบ
บ่จำเป็นต้องรู้
บ่คันจบนะคะสิมา
จะมาบ่ายกู บักกาดำมงลักกาลีบ้านเป็นตัวมันบ่ต้องดู เอ้ยมันเองคือกูเกิดไอ้เมื่อเราเพื่อนมาเป็นสู่นกไก่กา เห็นได้ขายที่ลาบักกากำในมึงนี่ ไอ้ว่านี่ผ้าไหลลองไปมันผลเฮ้ยมันก็ไม่ได้นี่เป็นตายเรื่องเงินด้วยมันมาพูดคุยมาก่อนก็บอกมันไปเจ้าจะมันไปดีๆถ้าเจ้าบอกมันไป ค่อยสิไปเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเท่าที่รักที่รักที่รักเอาไม่ข่อยมา
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆที่รักเดี๋ยวขอไปบอกกับลูกเองที่รักเขาหนักขาจากของผู้ใด ใจเย็นๆใจเย็นๆ กาดำ พ่อจำเป็นอีหลีลูก พ่อจำเป็นต้องเอากาดำออกจากบ้านจากเมืองสะก่อน พ่อต้องเอาไฟฟ้าประชาชนเอาบ้านเอาเมืองไปสะก่อนกาดำออกจากบ้านไปสะก่อนนะลูกเนาะ
จังไดก็ประสงค์ของพอใจเห็นชาวบ้านชาวเมืองอยู่เย็นเป็นสุขขึ้น กาดำสิทำตามหน้าที่ครับพ่อ
นี่นะคะมือนี้
เปล่า
ย่ามเศร้า
มันอยู่ไสล่ะ
เพิ่นใส่สูทสีน้ำตาล เขามาแรงเดี๋ยวก็สิเปลี่ยนอีกสีหนึ่งพี่น้อง
หน้าแตกหน้าเศร้า
เปลี่ยนรูปโปรตอนตี 4เขามากดไลค์เสียงมันให้ได้
กาดำพัฒนาละว่าโอ้
แต่ข้าวหนึ่งในนี้เสียงยางของกันมันเป็นข้าวหนึ่งเสียง
ละมาโอ้น้อ
เป็นคนแบบคนมีเสน่ห์มากเลยค่ะพ่อแม่แต่หากเคยแบบนั่งไปนั่งคุยกับเราแต่หากเราเป็นคนมีเสน่ห์มากเลย
พ่อเมืองเอ๋ย พ่อเมืองเอ๋ ย
น่ารัก
ตกข้าวเอ็นมาสับบักกะดำขอลาก่อน
คนมีเสน่ห์ยิ้มมีเสน่ห์มาก
เมื่อเช้านี่อ่านท่อนล่าง
ตกข้าวเอ็นมาสับบักกะดำขอลาก่อน ละกันบุญคงได้ย้อนมาพออีพอเอ้ย ลูกเป็นต่อต้นเรื่องเมืองสิมองละมัวมอง ขอกราบลาทั้งสองลองเพ ลอยนา ละขั้นบุญ
อยู่กับฐานเจ้าของกันตอนนี้
ละขั้นมีบุญพลากรรมนำสู่ได้โตคงเอา มากับพ่อเมียเจ้ากันไปห้องแม่นาที ไก่มือนี้เสียงทอพ่อมือละพอหนอ
มันสินอนแล้วบัดนี้
เพลงเลยเนาะ
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะน้องขออนุญาตปิดคลิปเด้อค่ะพ่อแม่ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
ไก่มือเสียงทอนิ้วก้อย ไก่มือนี้มือนั้นก็เลยจอย แม่นบ่เห็น ไปอยาก